แม่นผักกุ่มเนาะจ้ะ สิเก็บไปกินลองเบิ่งเห็นอันหลายหลายจ้ะ อันอยู่ข้างหม่องเก็บของ เห็ดหล่น ข้างที่เก็บของมีหลายเลยจ้ะเต็มต้นบักใหญ่หนึ่งเลย มีหลายต้นอยู่จ้ะเห็นหลายต้นอยู่ สิเก็บ ลองไปกินเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันแซ่บบ่ ครั้งแรกเห็นหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเป็น ครั้งแรกที่ลองเก็บเบิ่งเนาะจ้ะ เคยเห็นเวลาขับรถผ่านไปเห็นหลายอยู่จ้ะ สูงอัน ผักกุ่มพะนะ มีแต่อยู่สูงๆจ้ะ เดี๋ยวก็ ดึงเอามันกันนะ ดึงเอานะจ๊ะดอกงามดีจ้ะ นี่จ้ะดอกงามดีดี นี่จ้ะ ในหม่องเก็บของนะจ๊ะ ก็เลยมีคนผ่านไปผ่านมาพอดีนะจ๊ะ เดี๋ยวสิ เก็บเอาวันนี้ ดึงก้านมาแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวทั้งถือโทรศัพท์ทั้งดึงเอาเพราะว่า พ่อโดยบางพ่อแบบ ขับรถผ่านดูแล้วจ้ะ ทั้งที่เขาก็บ่มั่นใจ100%นะจ๊ะ เดี๋ยวสิบอกสามีสิเก็บให้กันนะ ผักกุ่มฝรั่งพะนะเขาว่า